เฮ้ยพอเพื่อน เดินทางมาก็ตั้งนานแล้วข้าคิดว่าคงจะใกล้ถึงเมืองแล้วล่ะ
แล้วมึงจะพาเข้าไปพากูไปหางานทำที่ไหนวะ
เอาเถอะน่าเอาไว้ถึงที่เมืองก่อนแล้วเราค่อยไปคิดกันอีกทีนึง
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยทำงาน
เออน่าข้ายังไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย
คนนี่วะ
ไอ้พอ
อะไร
งูกำลังจะฉกผู้ชายคนนั้นเว้ย
เฮ้ยเจอก่อนเจอก่อน
อีบ้าซบ
เอาเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย
ชี้หน้าว่าตวาด
ไป เป็นไงบ้างวะ
เอ้ยว่าตวาด ไอ้ชาติชั่ว เงาหัว เงาหัวมึงต้องหายเอ้ยต้องหายใจ อัปรีเอ
ที่กูทำผิดอะไรเนี่ยกูช่วยชีวิตเขา
้ย
มาช่วยไว้แท้ๆเนี่ย
ทหาร
แม่ง
พระเจ้าค่ะเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรพระเจ้าค่ะท่าน มีอะไรพระเจ้าค่ะ
อะไรวะ ฮะ
มีอะไรพระเจ้าค่ะ
อะไรไม่คะ
เฮ้ย มีอะไรพระเจ้าค่ะโหไหนมีอะไรเนี่ยโอ้โห
อะไร
ขอได้ชาเกิดอะไรขึ้นไหมคะ
มากันบานเลยวะ
ทำคุณบูชาโทษเอ่ยบูชาโทษ ในครั้งนี้ เรานี่สร้าง
ความชั่วมัน
เรานั้นสร้างความดีเอ
ความดีอะไรของมึงวะ
ไม่น่าช่วย
มึง
เฮ้ยฆ่าเนี่ยไม่เห็นเหรอ
ยไม่มีคุณ
มันพยายามจะฆ่าพระองค์ท่านนะพุทธเจ้าค่ะ
ทุกคนแหละกูเห็น
เฮ้ย อย่างนี้ไว้ไม่ได้แล้วพยายามฆ่าพระองค์ท่าน
ขอได้ช้าเกิดอะไรขึ้นไหมจ๊ะคะ
ไอ้มึน
นัดด้วยกล่าว
มึงรู้หรือเปล่าว่ากูสองคนจะมาทำอะไรเพื่อนกูที่ช่วยไว้แท้ๆมึงไม่เห็นไงน่ะไอ้หาน่ะงูจงอางเลยนั่นน่ะ
อะไร
นั่นน่ะจงอางน่ะ
เฮ้ยมึงอย่ายกยอปอปั้นกูขนาดนั้น
ทำไม
กูไม่ถึงขนาดนั้นหรอก กูไม่มีอะไรตอบแทนให้กับมึงนะ มึงไม่เห็นไงกูเป็นตัวรองมือรองตีนก็อยู่เนี่ย
ไม่ใช่กูไม่ได้พูดมึงเป็นตัวอายกูพูดถึงเพื่อนกูว่ามาช่วยเจ้านายมึงตีงูตายอยู่น่ะ
ไหนงู
ใต้วางขามึงอะ
ไหนวะ งูใหม่ใหญ่กว่างูกู
แม่งน่าให้ฉกให้ตาย
เจ้าเป็นใครกันฮะไอ้หนุ่ม
ทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์ได้บาป
แม่ง
หมายความว่าอย่างไรกัน
ไม่น่าช่วย
นี่ ท่านจะเป็นใครไม่สำคัญหรอกแต่ท่านรู้ไหม ไอ้งูตัวนั้นน่ะ มันกำลังจะฉกท่าน ข้าได้ฆ่ามันตายเพื่อช่วยชีวิตของท่านเอาไว้
อ๋อ เอาเป็นว่าเราเข้าใจเจ้าผิดก็แล้วกัน เจ้า รู้จักเราเอาไว้ เราสิงเพชร ผู้ที่ฟ้าส่งให้ลงมาเกิด <laughs> พงพ่อมึงสิ
โพงไม้อะดิ โพงพ่อ
พ่อใคร
พ่อมึงอะ
เฮ้ยองค์กษัตริย์สิงห์เพชร ขอเดชะก้าหม่อมฉันนะ ให้นามว่าลุงไพหม่อมฉันนะไม่รู้จริงๆพระเจ้าค่ะว่าเป็นพระองค์
เจ้าบอกมา
บอกแล้วเรียกพระเจ้าวะ
ว่าเจ้าชื่อรุ่งไพอย่างนั้นเหรอ
เกือบตายหาแล้ว
พระเจ้าค่ะ
เลขคนนั้นชื่อว่าอะไรฮะไอ้ผลอ
หายเอาชื่อกูไปพูดซะแล้วให้กูเล่นอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไร เจ้ารุ่งไพ เจ้าฟังคำเราสิงเพชรเอาไว้ มือนี้เองช่วยข้า มือหน้า ข้าจะช่วยเอง <laughs> ไปไอ้หมื่น
เสด็จพุทธเจ้าค่ะ
ไอ้สองหนุ่ม เอ็งจำคำข้าไว้ให้ดี มือนี้ เอ็งไม่ช่วยข้า แต่ว่ามือหน้าเว้ย กูก็ไม่ช่วยมึง
อะไรของมึง
เฮ้ย มึงทั้งสองคนฟังกูก่อน มึงจะมาช่วยไว้ทำไมวะ มึงรู้ไหมกูสองคน กำลังจะเข้ามาตัดสิงเพชรเลย
เฮ้ยไม่ต้องพูดมากเดี๋ยวจัดการเอง
จัดการ
ไปเลยเพื่อน ขอบใจ ขอบใจมาก
มึงจำคำกูไว้ ไอ้พวกซอใส่เกลือก เสือกให้เลือกที่หน่อย ทำไมเช่นนั้นแล้วก็ ตาย
ไอ้สองคนนี้เขาโหดไปจากไหนเนี่ย
เฮ้ย
หายโหดกันจัง
ไอ้ผอ คนในเมืองหลวงก็เป็นอย่างนี้กันเหรอวะ เรามาช่วยชีวิตเอาไว้
แม่ง
ขอบคุณสักคำยังไม่มีเลย
นี่น่าจกให้ตายห่า นิสัยเสียคนในเมืองหลวงเนี่ยถือว่ามียศศักดิ์เบ่ง
เฮ้ย ไอ้ผอ
อะไร
มึงเห็นไหมเพื่อน
อะไรวะ
ยอดแหลมๆน่ะ
ยอดแหลมๆยอดอะไรวะมึงดูให้ดีนะยอดปราสาทหรือว่ายอดเมน
ยอดปราสาทข้าเชื่อว่าเราสองคนมาถูกทางแล้ว
ยอดปราสาท โอ้โห
ไปรีบเดินทางเข้าไปในเมือง หางานทำเอาค่าสินสอดให้แกไง
ไป
400
400
ไป
เดือนละ40
เออ
ถวายบังคมค่ะ ถวายบังคม คะเสด็จพี่ทั้งสอง เป็นไงบ้างเพคะ องค์หญิงสวย บริสุทธิ์ ไม่อยู่ ที่อด ทยาน
เสด็จพี่ดูดอกไม้สิเพคะ
ชมดอก
สวยไหมเพคะ
ไม้ ไพศาล กำลังบาน เต็มสวน มองดอกมะทา ฟ้ามุย
วันนี้ดอกไม้บานผิดปกติ
ฉัน อยากจะลุย ไปเด็ด
มะกอก ออกเป็นเม็ด ไม่อยากจะเด็ด ให้ดวน มองดูดอกเฟื่องฟ้า ห้อยกระยา กา ยาว มะลิเลื่อยเป็นลาว เป็นดอกขาวล้วน
สวยๆทั้งนั้นเลยนะ
ทั้งดอกดาวเรืองดอกเฟื่องฟ้า
สิ
ดูงามตา สวยสุด
วันนี้เสด็จพี่เนี่ยแต่งตัวสวยเหมือนดอกไม้เลยนะเพคะ
อีกทั้งดอก
น้องหญิงก็
สายหยุด ดูงามสุด หลายส่วน ถ้าเป็นดอกกุหลาบแดงก็กลัวแมลง มากวน
น้องหญิงของพี่ทั้งสาม รู้สึกบ้างไหมว่าวันนี้ที่เราลงมาอุทยานหลวงกันดอกไม้บานผิดปกติ
ใช่เลยเพคะเสด็จพี่
เหมือนจะรู้ว่าเราจะมาเก็บ
เสด็จพี่เพคะ วันนี้หมอฉันอยากขึ้นเฝ้าพระเจ้าอาเร็ว หมอฉันขออนุญาตไปได้ไหมเพคะ
แหม จะเอาหน้ากันละสินะก็ได้เดี๋ยวทางเนี้ยพี่ทั้งสองจะเก็บดอกไม้กันเอง
จริงเหรอเพคะ
น้องไปก่อนก็ได้จ้ะ
เพคะพี่นาง
ไปกันเลยนะ
เก็บดอกไม้ให้เผื่อด้วยนะเพคะเสด็จพี่หมอฉันทูลานะเพคะ
พวงชมพูเราไปเก็บดอกไม้กันเถอะนะ
ก็นั่นสิเพคะ
ดูสิ
สวยๆทั้งนั้นเลยเพคะเสด็จพี่
วันนี้ ดอกไม้ทำไมถึงบานผิดปกติก็ไม่รู้ นี่
ดอกนี้ก็สวยเพคะเสด็จพี่
เขาเรียกว่าดอกอะไร
แอม
ขุนแผนขุนแผน
หลานหลวง
ท่านเข้ามาในที่นี้ได้ยังไง ท่านก็รู้ ว่าสถานที่นี้ มันเป็นที่ห่วงห้าม
ฉันไม่กลัวตายเหรอฮะ
กลัวตายอย่างนั้นเหรอ เธอก็หม่อมฉันกลัวตาย และก็หม่อมฉันจะเข้ามาทำไมแล้วพระเจ้าค่ะ
ใช่พระเจ้าค่ะ
นี่ พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง
ก็ที่ก้าวหม่อมฉันมาในวันนี้เนี่ย ก็พร้อมที่จะสละหัวอยู่แล้ว
สละหัวอย่างเงี้ยมันหมายความยังไงองค์หญิงรู้หรือเปล่าพระเจ้า
สละหัวใช่ไหม
อุ๊ย
แย่ที่สุดเลย
ชอบความรุนแรงเหรอ
อย่ามาทำตัวแบบนี้นะ
อย่างนี้ก็ชอบค่ะชอบ
ระวังตัวนะเพคะเสด็จพี่
ขุนแผนขุนแผน
ก็หม่อมฉันรักจริงนะพระเจ้าค่ะ
นะวันนี้ไอ้แผนจะโลดแล่นออกแรง
เปลี่ยนเป็นแค่ทหารใฝ่สูง
ณ วันนี้ตัวพี่คุณแพงก็
องค์นี้ก็ล้นเชียร์
จะ
อะไร
ลงแรงกระหน่
เป็นแค่ทหาร
จะจับตรงนั้นแล้วจับตรงนี้
ระวังตัวนะพวก
มาทำให้ฟรี
ไปแล้ว
นี่ไอ้ปน
ทุเรศ
ขอพี่รักน้องสองคน จะขอเข้าปนเข้าปั๊ม
น่าเกลียดที่สุดเลย
คุณแผนจะปั๊ม
คุณแผน
หนีไม่รอดแน่วันนี้
แม่พิมพ์ ให้หัวทิม หัวต่ำ
ถ้าพระเจ้าอารู้ เรื่องใหญ่แน่นะคุณแผน
หญิง
โอ้ไม่กลัวอยู่แล้วพระเจ้าอา
น่าเกลียด ตัวแค่เนี้ย
ยอมเถอะพระเจ้าค่ะ
ใหญ่ไหมเปล่า
อย่าทำเป็นบ้า ตัณหาจัด
อะไรจ๊ะที่รัก
จะขอ ขัดขอขวางนี่
อย่าให้ต้องลงแรงเลยพระเจ้าค่ะ
คุณแผน ท่านไปตายอดตายอยากมาจากไหนเนี่ยฮะ
โอ้ภาพนี้ของขาด
หื่นกามจังเลย
ใครจะเป็นผู้โชคร้ายนะสองคนนี้
ระวังตัวนะพี่คะ ไม่ใช่ดอกไม้ ข้างทาง อย่ามาก้าวย่างเหยียบย่ำนี่เราไม่พร้อม
กลัวจะน่าเกลียด แม่จ๊ะ
ยอมเป็นเมียถ้าเรื่องรู้ถึงพระเจ้าอาแล้วก็
ให้ต้องเสียศักดิ์ศรี
รุนแรงเหรอ
พวกหมูหมา ยังมี
โอ้โหหมูหมาไม่นิยมมาสิ
จงไปขยี้ ขยำอีพวกสัตว์ สี่ขา
คุณแพง
เดี๋ยวแม่ด่า
คุณแพง
ร้อยคำ
นี่ จะยอมไหม
ได้ฉันไม่ยอม
ถ้าเกิดไม่ยอมเนี่ย
ช่วยด้วย
ไอ้โรคจิต
เฮ้ย
เป็นใครวะ
มึงมายุ่งอะไรวะ
ช่วยฉันด้วยนะ
ไม่ต้องกลัวนะ
กำลังจะได้อยู่แล้วยายน้องเอ้ย
เจ้าสมพ
ใจเย็นก่อน
ร มาขวางไว
จัดสุดอยู่แล้ว
้ สาเหตุมันเพราะ อะไร
ไม่เกี่ยวถอยไป
จงอธิบายสักครู่ข้าพระเจ้า นี่ชื่อสมพร
จะได้อยู่แล้วเชียว
อยากจะขอวอนกราบไหว้
กราบไหว้
ฐานะเป็นลูกผู้ชาย ตัวเรานั้นใคร อยากรู้ เรายังไม่รู้ เนื้อความ จึงได้ไต่ทางเจ้าดู
เฮ้ย
ช่วยด้วยนะ
ถ้าไม่อยาก
อะไรกันเนี่ย
ช่วยฉันด้วยนะเป็นอะไรหรือเปล่าพี่พ่อ
จะตายเนี่ย ถอยทางไป
ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะใจเย็นๆก่อน
ด้วยความโกรธโลดแล่นวันนี้ไอ้แผนทหารวัง กูจะ
นิสัยไม่ดีเลย
ปั้มน้องสองนาง
จะปั้มเขา
เพราะกูนั้นหวัง เคียงคู่
หากให้หมูจะหาม มึงยาวคานเข้ามาสอดกูจะกอดมึงอย่ามากัน คำดีช่วยนาง เดี๋ยวทางจะตันมันต้องมีการพะบู
ก็เอาสิ
มึงเปรียบเสมือน คนไข้ จับส่งห้องไอซียู
น้องพี่ การกระทำนี้
จัดการไปเลยอย่าต้องให้ถึงมือพี่
เราขอขัดขวาง
ก็ได้ในเมื่อมึงอยากจะขัดขวางก็ตายสิวะ
ตายแล้ว พวกคุณจะสู้ได้ไหมเนี่ย ตายแล้ว
ตามมันน้อง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรใช่ไหมเพื่อน
ไอ้คน
ใจเย็นก่อนน้อง
เอาเพื่อนมาไงวะ
ไอ้นู่นน้องจัดการเดี๋ยวไอ้นี่พี่เคลียร์เอง
จัดการเลยพี่
เยอะแยะไปหมดเลยใครนักจะสู้ได้ไหมเนี่ย
พวกมึงนั่นไม่ใช่คนดีแน่
คนนี้ดูดี
เดินมาคนเดียว
เอาทำอะไรล่ะ
หน่อย หล่อจริงๆเลยเพคะ
มันเหลืออีกคนหนึ่ง
ตายแล้วเก่งจังเลย
ไปแล้ว
มา
ไม่เก่งเลยไม่ได้เรื่องเลย ไปเลย เก่งจริงๆเลยเพคะ
ฝีมือกูล้ำเหลือ
ไม่เป็นไรใช่ไหม
หล่อ
มันมาช่วยกูทำไมเนี่ยไม่ปล่อยให้กูตายไปเลยละเพื่อน โถดูสิ
คนนี้หล่อเนอะ
หนีจากคนนั้นมาแล้ว ยังตามมาแย่งกูอีก
นี่มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยให้สมพร นี่ฉันมาช่วยแกไว้นะ
เอ้ยเดี๋ยว
ต้องมาช่วยกูเลย
กูถามมึงสองคนจริงๆอะถามจริงๆเลยนะจากใจนะ มึงสองคนเนี่ย มีอะไรกันหรือเปล่า
จะบ้าหรือไง
มึงคู่เกย์ปะเนี่ย
กูเป็นผู้ชาย
เป็นเพื่อนกัน
แล้วมึงมางอนเงินอะไรล่ะ
เรื่อง
เขามาช่วยไว้แท้ๆไอ้นี่
มึงไม่รู้หรอก
เดี๋ยวบอกฉันก่อนไหมคะ
ขัดกันนะ
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
โอ๊ยไม่เป็นไรเลยจ้ะเนี่ยถ้าฉันไม่ได้พวกคุณเนี่ยนะฉันเนี่ยต้องแย่แน่ๆเลยขอบใจจริงๆนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับ
สีชมพูสู้คู่เลยอะ
เอาละจ้ะ ฉันเนี่ยจะขอแนะนำตัวให้รู้จัก พวกฉันสองคนเนี่ยเป็นพระหลานหลวงของพระเจ้าอาภรณ์พรหมจ้ะ
ใช่
ท่านหลวง
เป็นพระหลานหลวง
จ้ะ
ฮะ ท้องสนามหลวงมีอยู่เท่านี้ เอ้าแล้วต้นมะขามจะไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
เฮ้ย หลานหลวง
หลานหลวง
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
หลานเจ้าไม่ใช่น้องหลานหลวง
เอาหลานเจ้า
นั่งลง
เขาทำอะไร
คือว่า
ไม่รู้อะดิ
หัดกันมั่งสิก็คือพวกเราทั้งสองแนะนำตัวกันไปหมดแล้วก็คือว่าอยากจะรู้จักชื่อของพ่อหนุ่มบ้าง ชื่ออะไรหรอ
ชื่อสมพรจ้ะ
ถามคนนี้อ่ะ
เขาถามให้ลงไป
ผมฉันชื่อลุงไพพระเจ้าค่ะ
ชื่อลุงไพ
ลุงไพลุงไพเหรอจ๊ะลุงไพ โอ้ยลุงไพและลุงไพเนี่ย มีลูกมีเมียหรือยังจ๊ะ
อ๋อ ยังเลยพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย ค่าสินสอด400
สินสอดอะไรอะ
มึงจะลืม ไอ้นี่แหม
ไม่เป็นไรจ้ะ
ไม่มีส่งเพชร
ว่าแต่ รุ่งไพเนี่ย มีงานมีการทำหรือยังจ๊ะ
อ๋อที่กระหม่อมฉันเดินทางมาในเมืองนี้ก็ตั้งใจอยากจะมาหางานทำนั่นแหละพระเจ้าค่ะ
ดีเลยหางานทำ
ก็ของฉันก็มาหางานทำเหมือนกันพระเจ้าค่ะ
มาหางานทำเหมือนกัน
ใช่พะยะค่ะหม่อมฉันก็มาหาที่ทำงานเหมือนกันพะยะค่ะ
แบ่งให้กูบ้างเลยไงเนี่ย
อะไร
ที่ทำงาน
เดี๋ยวทำงาน3 คนเลย
ที่ทำงานเนี่ยหญิงคงหาให้ไม่ได้หรอกจ้า เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวรุ่งไพเนี่ยตามหญิงเข้าไปในเมืองเลยเดี๋ยวหญิงเนี่ยจะไปหางานหาการให้รุ่งไพทำเองจ้า
ไปกันเลยจ้ะลุงไพ
ไปกันเลยนะไป
ไปเขาหิ้วปีกกูหิ้วปีกมึงไปเฮ้ยไปด้วยเหรอไป
เลย
ถวายบังคมเพคะ
องค์จอมกษัตริย์ พรพรหม แสนอุดม ไปด้วยสุข ได้ เป็นจอม ประมุข มีแต่ความสุขเสกสรร
พระองค์หญิง ศรีอำไพ ประทับอยู่ใน ปราสาท เป็นราชินี นารีราช อยู่ในปราสาท สุขสันต์
ทั้งข้าราชบริพาร ข้าราชการ รุ่นใหญ่ ต่างสามัคคี รักใคร ไม่มีหัวใจ แปรผัน ต่างร่วมกัน สามัคคีเฝ้าทำความดี ต่อกัน
เรานี่น้ำแสงนภา เป็นผู้ ที่มา อาศัย ได้หลบลี้ หนีภัย มา ใส่ เมืองคัน
คิดมากไปเลย
ได้รีภัย สงคราม มา ด้วยความ ลำบาก ละเหินละหก ตกยากผมต้อง ลำบาก ไหลบาน ต้องอพยพ หลบหนี คงต้องอยู่ที่นี่อีกนาน ต้องอยู่อีกหลายปีนะเพื่อน
อย่าคิดมาก เรื่องแค่นี้ช่วยเหลือกันได้อยู่แล้ว
เกล้ากระหม่อม ขอเป็นมิตร อยู่ใกล้ชิด ราชาฝีมือเราแก่ง แข็งกล้า มีวิชาเหนือชั้น ยามศึกเราพร้อมไม่ยอมพ่ายจะขอ พี่กายคุ้มกัน
พรพรหมเพื่อน เราแสงนภานะต้องขอขอบใจเพื่อนมาก แล้วก็นี่ด้วยนะ ที่ว่านะให้เรามาอยู่แผ่นดินของเพื่อน ถ้าเราไม่ได้เพื่อนนะ เราก็ไม่รู้จะไปพึ่งพาอาศัยใคร
แสงนภา เราทั้งสองคนน่ะ เป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบานกันมา เพื่อนเดือดร้อน เราจะนิ่งเฉยดูดายได้ไง ไม่ต้องคิดมากหรอกนะเรื่องแค่นี้เองเราช่วยเพื่อนได้เสมอ
จริงด้วยเพคะ บ้านเมืองของเราเป็นบ้านพี่และเมืองน้องกันทำตัวตามสบาย ไม่ต้องเกรงใจนะ อ้าว ขึ้นมานั่งข้างบนสิหลาน
มาพร้อมกันเลย
เออ
อ้าว สองคน
เพื่อน พรพรหม รู้หรือเปล่า ว่าเราแสงนภาน่ะ มีเรื่องกุ้มใจ เราไม่รู้ ว่าเพนพักน่ะกับราชบุตรและราชธิดาน่ะจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้าง ยิ่งคิดแล้วมันก็ยิ่งน่าปวดหัว
อย่าคิดมากไปเลยแสงนภาเพื่อน หากแม้ว่าเพื่อนน่ะมีบุญมีวาสนาเพียงพอแล้วก็ ยังไงก็แล้วแต่ชาตินี้เพื่อนทั้งสองคน รวมทั้งลูกของเพื่อน ก็จะได้พบปะเจอกันอย่างแน่นอนเลย ดีไม่ดีแล้วก็
จริงด้วยเพคะ
อาจจะรุ่นราวคราวเดียวกับหลานของเราทั้งสองก็ได้
ลูกเราก็คงโตประมาณนี้แหละ
เจ้าพี่แสงนภาน่ะอยู่ที่นี่ทำตัวตามสบายไม่ต้องเครียดนะเพคะ
ใจเย็น อย่าลอกแรกอย่าลอกแรก
ขอบใจมาก
ถวายพระโคมพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ก้าวหม่อมชั้นขุนแผนแล้วก็ขุนแพงมาขึ้นเฝ้าแล้วพระเจ้าค่ะ
โอ้ย รีบมาเลยพระเจ้าค่ะด้วยความจงรักภักดี
ไอ้แผนไอ้แพง
พระเจ้าค่ะ
มึงนี่ดูลอกแรกลอกแรกยังไงวะก็หืดก็หอบมาเลยมีอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่มีอะไรหรอกพระเจ้าค่ะก็เก้าหม่อมชั้นมารีบมาขึ้นเฝ้าพระองค์กลัวว่าพระองค์เนี่ย
ไม่มีพระเจ้าค่ะ
จะทรงรับสั่งอะไรพระเจ้าค่ะพระองค์
ทำอะไรผิดมาหรือเปล่าฮะ
ไม่ได้ทำอะไรพระเจ้าค่ะก็จงรักภักดีพระเจ้าค่ะ
เปล่าเลยพระเจ้าค่ะ
แน่ใจนะ
แน่ใจพระเจ้าค่ะ
อย่าคิดมากเลยทหารสองคนนี้น่ะเป็นคนดี
ถวายบังคมเพคะ
อ้าว
อย่าลอกแรกเชื่อพี่อย่าลอกแรก
พระเจ้าอา
หลานของอาทั้งสองไปทำอะไรมาลูกทำไมเนื้อตัวสกปรกมอมแมมขนาดนี้ฮะ
ก็จะไม่ให้หม่อมฉันทั้งสองสกปรกกันได้ยังไงแล้วเพคะ
ตายแน่เลยกู
ก็คือว่าพวกหม่อมฉันทั้งสองคนน่ะ
หลานเหรอ
ลงไปในอุทยานหลวงมาโดนผู้ชายไล่ปล้ำมาเพคะ
โดนผมไล่ปั้มมา
เจ้าพี่
ใครกันวะ
หลานเหรอ
ใคร มันกล้าหมิ่นเกียรติหลานสาวกู ใครทำเจ้ามาบอกลุง
ก็จะใครสิแล้วเพคะนั่นไงคุณแผนและคุณแพงเลยเพคะ
ไอ้แพ้ไอ้แพง จะไปไหน กูถามว่าจะไปไหน
ไม่ได้ไปไหนพระเจ้าค่ะ
โอ้
มึงสองคน กล้าหมิ่นเกียรติหลานสาวกู ฉะนั้นแล้วมึงสองคนจะต้องมีโทษประหารชีวิต
เดี๋ยวก่อนเจ้าค่ะ
เดี๋ยวก่อนเพื่อน พรพรหม
กระหม่อมฉันไม่รู้พระเจ้าค่ะ
กระหม่อมฉันรู้เท่าไม่ถึงการนะพระเจ้าค่ะ
ฟังก่อน เพื่อน มาทั้งสองน่ะ บอกว่ามันไม่รู้ แต่เรื่องนี้น่ะ บ้านเมืองของเรา ต้องการความสามัคคี ไม่ต้องการจะมันมีใครแตกแยก เพื่อน ทหารของเราก็น้อยลงทุกวันเพื่อน มันอาจจะทำไปโดยไม่รู้ก็จริงๆก็ได้ เราน่ะขอชีวิตไอ้สองคนนี้ได้ไหม
ไม่รู้ได้ยังไง
ถูกแล้วพระเจ้าค่ะ
ก็ได้ แสงนภา ถ้าเป็นคำขอร้องจากเพื่อนแล้วก็ หากแม้ว่าเพื่อนกูไม่ขอร้องชีวิตมึงไว้แล้วก็ กูจะตัดหัวมึงและมือกูเอง
ให้โอกาสมันอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อน
ขอพระทัยมาก
เจ้าพี่เพคะ
เชื่อเรา
พระเจ้าค่ะ
ทำผิดขนาดนี้เจ้าพี่จะไม่ลงโทษอะไรสักอย่างหนึ่งอะหม่อมฉันว่า มันผิดประเพณีบ้านเมืองของเรานะเพคะ
นี่เพื่อนถือว่าเราขอสักครั้งหนึ่งให้โอกาสมันทั้งสอง มึงได้ยินแล้วใช่ไหมวะ ครั้งเดียวนั้นนะ
ได้ยินแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์
จำแล้วพระเจ้าค่ะ
น่าจะลงโทษ
เออ